มันไปโยกเล่นแบบนั้นน่ะหนามหักหมดพอดี
เฮ้ย ตีกูอะ แดงเลยเห็นไหม ผมนั้นก็สงสัยมาตั้งนาน ว่าคุณเอเดนเขาห่วงอะไร ในวันนี้ ผมก็รู้แล้วว่าเขาห่วงหนามแคคตัส เป็ดไหนห้ามไปโยกเล่นเข้าใจไหม พอมีเงินจะโดนตีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้
เออ กูห่วง
แล้วระหว่างเป็ดไหนกับหนามแคคตัส ห่วงอะไรมากกว่ากัน
เป็ดแน่นอน
แต่เมื่อกี้ เป็ดถูกตีนะ เจ็บมาก แล้วก็ งอนมากด้วย
นอกจากจะอ้อนหนักมากแล้ว acting ก็ยังหนักมากด้วย นี่อยู่แล้วใช่ไหมเป็นแบบเนี้ย
ใช่ หิวมาก พาไปหาอะไรกินหน่อยดิ เออ แชมพูกูหมด พาไปซื้อเข้ามาด้วย เนี่ยไม่ได้สระผมมาตั้ง2 วันแล้ว ดมดิ
ทำไมซกมกจังคะ แชมพูก็มี ทำไมไม่ใช้
กูไม่ชอบอ่ะ มันกลิ่นแรง กูชอบใช้แชมพูเด็กมากกว่า
มึงใช้อาบด้วยปะเนี่ย
ก็ใช้ทั้งตัวนั่นแหละ
แปลว่า นอกจากไม่ได้สระผมมาแล้ว2 วัน น้ำก็ไม่ได้อาบมาแล้ว2 วันด้วย ทำไมเมียกูมันเน่าขนาดนี้วะเนี่ย สงสัยก่อนจะไปกินข้าว ต้องจับอาบน้ำก่อนซะแล้ว ต้องถูสบู่ตรงนี้ ตรงนี้
เอ้ย
ตรงนี้
ไอ้ ไอ้กะจี้
กูหมั่นเคี้ยวอ่ะ รีบไปอาบน้ำไหมจะรีบไปกินข้าว
กูอยากกินปิ้งย่าง ได้ไหม
กูเคยขัดใจมึงเหรอ
ก็ไม่เคยไง มึงน่ารักมาก เอารางวัลไป